สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ Nine Entertain ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของหลาย ๆ คนนะแต่ว่าเราไม่หยุดนะ
ใช่วันฉัตรมงคล
เรามีข่าวบันเทิงต้องมาอัปเดตกันเป็นประจำแบบนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วครับ นี่โอ้โหวันนี้ผมรู้สึกว่าผมแต่งตัวเต็มมากเลยย้อนยุคกลับไป 1920s
เออ
กลับไปยุค 20 เลย เอาอย่างนี้ดีกว่า เข้าเรื่องเลยวันนี้ข่าวแรกของเรานะฮะ เป็นเรื่องราวที่มันเคยเกิดความโกลาหลขึ้นมานิดหนึ่งแล้วกัน เป็นเรื่องของการจองบัตรคอนเสิร์ต
อ่า
หลายคนน่าจะรู้กันถ้าคุณเป็น believer หรือว่าแฟนคลับของ Justin Bieber นะฮะ เมื่อวันที่ 29 เมษายน
ค่ะ
เขามีการเปิดให้จองบัตรกันซึ่ง
วันเดียวเลย
วันเดียวอยากจะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยระบบแทบล่ม
คือเขาเนี่ยต้องตื่นกันมาตั้งแต่ 9 โมงเพื่อรอเข้าไปในระบบก่อน แล้วก็ต้องกดจองให้ได้ให้ทันนะ
ใช่ ครับผม นะฮะเพราะว่าวันที่9วันที่ 6 พฤศจิกายนนี้เนี่ยนะฮะ Justin World Tour เขาก็จะมาแสดงสดที่กรุงเทพมหานครเนี่ยแหละที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับผมถือว่าเป็นการกลับมาในรอบ
ค่ะ
9 ปี อยากจะบอกว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าเซิร์ฟเวอร์ล่มเนี่ย1 ชั่วโมงเท่านั้นตั๋วหมดเกลี้ยง
หมดจริง ๆ คุณผู้ชมแบบไม่ได้เลยนะคะ ตั๋วนี่มีหลากหลายราคาด้วยนะ ขนาดราชมังอะที่ว่าใหญ่แล้วว่าตั๋วยังไม่พอเลยนะคะ หนึ่งในนั้นค่ะคนที่พยายามจะกดบัตรคอนเสิร์ตและเป็นแฟนคลับตัวจริงมาก ๆ ของบีเบอร์ ก็คือคุณแม่มากี้ราศี
นี
นี่เขาบ่อกว่าถึงขั้นให้ออฟฟิศได้หยุดงานเลยนะ คือแบ่งเป็นออฟฟิศตัวเองแล้วก็ออฟฟิศเพื่อนคือต่างคนต่างช่วยกันกดต้องกดให้ได้จ้ะต้องกดให้ได้
แล้วไม่ใช่ออฟฟิศของมาร์กี้คนเดียว ครับ
ปรากฏว่าฝั่งออฟฟิศมากี้กดไม่ได้เลยแต่ของเพื่อนน่ะกดได้มายังโชคดีอยู่
กดไม่ได้เลย ซึ่งมาร์กี้ก็บอกว่าอ้าวไม่เป็นไรฝั่งออฟฟิศตัวเองเนี่ยกดไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่ายอมซื้อราคา resale ก็ได้เอาที่แบบว่าพอไหวเพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้ราคาบัตร
เออ อืม
resale นะฮะของ Justin World Tour ที่กรุงเทพเนี่ยตอนนี้เขามีคน resale ราคาเนี่ยเริ่มกันไปตั้งแต่ 1.3 ล้านบาท
ค่ะ
ไปจนถึง 37 ล้านบาทแต่มาร์กี้บอกว่าอุ้ยราคานี้ก็อาจจะตั้งเล่นๆตั้งปั่นราคา
อืม น่าจะเป็นปั่นเป็นคอนเทนต์น่าจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกนะคะ
ทำคอนเทนต์
แต่คุณแม่บอกว่าก็คือยังไงก็จะต้องซื้อ เพราะว่า 50,000 เนี่ยก็ซื้อมาแล้ว คือต้องบอกว่ามาร์กี้เนี่ยนะคะเป็นแฟนคลับบีเบอร์ตัวจริงมากๆ อย่างตอนเมื่อ 8-9 ปีที่ผ่านมาที่เขามาไทยเนี่ยคุณแม่ก็ซื้อบัตรไปแล้วนี่ตามคลิปนี้ตามคลิปของเขาเนี่ย
ครับผม ก็ไปดู นี่คือเมื่อต้นปี
เขาไปดูที่ LA คุณผู้ชมแล้วก็คือไปจองตั๋วไปยืนต่อคิวหนาวๆอ่ะเพื่อซื้อตั๋วเข้าไปดู
ครับ แฟนคลับตัวจริงนะ
แฟนคลับตัวจริงแล้วก็คือแต่งตัวสวยมากเลยคือตอนแรกเขาซื้อบัตรเหมือน VIP ไปก่อนแต่พอมันมีเรื่องของโควิดมาเนี่ยก็เลยไม่ได้จับมือตอนแรกเขาแต่งตัวแบบกะให้บีเบอร์ทักเลยนะ
ครับ โอ้โห
แต่ว่าก็เลยได้ไปดูเฉยๆนะคะ งานนี้เนี่ยเขาบอกว่าแน่นอนว่าไม่พลาด แล้วก็จะตัดชุดใหม่นะพี่เต๋อ
ตัดชุดใหม่
เพื่อไปดูคอนเสิร์ตบีเบอร์ค่ะ
โอ้โหแนะนำเป็นสูทส้มดีไหมเหมือน Peaches
จะได้เห็นใช่ไหม
ใน MV Justin Bieber
เขาบอกชุดต้องอลังการเพราะว่าบีเบอร์เนี่ยจะได้มองลงมาจากเวทีแล้วเห็นคุณแม่มากกี้ค่ะ
เอาเหรอ โอ้โห
บอกเลยว่าแฟนคลับตัวจริงนะคะแล้วก็สาเหตุที่ชอบบีเบอร์มากขนาดนี้หลักๆเลยนะหล่อ
ครับผม แต่ก็ต้องบอกว่าต้องหล่อและก็เก่งด้วยจริงๆ
จริงๆเก่งด้วยแล้วคุณสามีก็ตามใจด้วยนะคะลองไปฟังเสียงแฟนคลับตัวจริง
ครับ
number one คุณแม่มากกี้กันค่ะ
ดีใจมาก ดีใจมาก อยากให้คุณมาเห็นเมืองไทย
แล้วเรา F บัตรทัน ได้กี่ใบคะ
คือกี้อยากไปกับเพื่อนด้วยก็เลยคุยกันว่าโอเค
อืม
เดี๋ยวฝั่งเนี้ยก็จะกดบัตรนะ ฝั่งนู้นก็กดบัตร ฝั่งนี้ก็มีพนักงานออฟฟิศวันนั้นไม่ทำงาน
อา อ๋อเหรอ
ให้ทุกคนหยุดเพื่อกดบัตร
พนักงาน คอมที่ตัดต่อ on the run ไม่ตัดต่อวันนั้น ต้องกดบัตรคิดไว้แล้ว ถ้าสมมติไม่ได้ก็ใครที่ได้ก็มาซื้อขายต่อให้เราแล้วกัน 50,000 เคยกดมาแล้วนะ 50,000อ่ะ เอาสิ
เออ
ตัวจริงอ่ะตัวจริง
งานทำงานมาเนี่ยไม่ได้อะไรหรอก ทุกวันนี้ที่ทำงานไม่ใช่อะไรช้อปปิ้งกับซื้อของจัสตินแค่นั้นแหละ
อืม
คือที่ LA เนี่ยกี้ไม่ได้แบบไม่ได้ได้ตั๋วที่แบบข้างหน้า
ค่ะ
ใช่ เพราะว่าไอ้ตั๋วที่กี้ซื้อ 50,000อ่ะเขาไม่ได้ให้ meet and greet ที่จริงเขาจะมี meet and greet นะ
เราก็ยกเลิก
meet and greet ก็คือเราสามารถเข้าไปแบบว่า Hi อ๋อ I'm from Thailand นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาว่า cancel ไปเพราะว่าเขาติดโควิด ครั้งที่แล้วที่เขามากี้ก็ไปดูนะ กี้ไปดูคนเดียวด้วย เพราะกี้ได้บัตรใบเดียว
อะไรทำให้ชอบเขาอะคะ
ใช่ ชอบอะตอนเริ่มแรกเลยคือหล่อพูดตามตรง
<laughs>
เราจะไม่อ้อมค้อมอะไรเริ่มแรกคือหล่อ
เออ
แต่ว่าหลังๆมาเนี่ย แบบ คือเพลงเขาดีมากๆ แบบดีแบบดีจริง ๆอ่ะเรารู้สึกว่าแบบขนาดเพื่อนผู้ชายเราที่ไม่ชอบอ่ะยังบอกว่ายอมรับเลยว่า เพลงแบบเพลงเขาปังปุริเย่มากช่วงนี้ก็เลยแบบ ก็ชอบต่อเนื่อง เพราะเขาไม่ตกเลย ดูออกเลย
ปังปุริเย่
ดูออกว่าเป็นแฟนคลับตัวจริงก็คือชอบมากคลั่งรักมาก แล้วก็วันคอนเสิร์ตนี้ไม่พลาดแน่นอนเจอคุณแม่มาร์กี้แน่นอน
นี่คือรอดูนอกจากรอดูจัสตินบีเบอร์แล้วรอดูชุดมาร์กี้ด้วย
ร อดูชุด รอดูชุดเลยค่ะ
ว่าจะชุดไหนนะฮะไปดูคอนเสิร์ตอ่ะมาอีกหนึ่งคนคนนี้แจ็คกี้หลายคนอาจจะเคยเห็นคลิปว่าเขามีการหยอดงานเตาะนะฮะเพราะว่าขนุ่มในสเปคที่เขาออกปากบอกว่าใช่คนนี้สเปคเลยนั่นก็คือเกรทวรินทร์นั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะแต่ว่าจะบอกว่าหลังจากมีการต๊อกันเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องไปถามเธอหน่อยนะคะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีกระแสนะเกรทเก้ากันเกิดขึ้น หลังจากที่น้องเก้าเนี่ยเป็นโสดแล้วนะคะ ก็เลยมีคนเนี่ยจับตามองว่าเออคู่นี้เคยเล่นละครด้วยกันแล้วเคมีมันได้เกรทเก้าเกรทเก้าก็มา แล้วทีนี้แจ็คกี้ที่ต๊อมาตลอดเอ้าจะว่ายังไงอ่ะพี่เต๋อ
นักข่าวเขาก็เลยไปถามแจ็คกี้เขาก็บอกว่าอะถ้าเอาจริงๆเคยดูละครตอนที่เกรทกับก้าวเขาเล่นด้วยกันก็มีเคมีจริงๆนะครับผมแต่ว่าขอนิดนึงก็ถ้าสมมุติว่าจะมีการประกาศเปิดตัวอะไรเมื่อไหร่เนี่ยแจ้งหน่อย
เออ ค่ะ เออ วานพี่เกดบอกหนูล่วงหน้าทีหนูจะได้มีระยะทำใจตอนนี้เนี่ยแจ็คกี้เขาบอกว่าเตรียมเพลงให้แล้วนะถ้าคู่นี้เปิดตัวคำยินดี
บอกล่วงหน้าด้วย ครับ เพลงอะไรจ๊ะ คำยินดี
แต่ในคำว่ายินดีพูดเลยว่ามีน้ำตาซ่อนอยู่
อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
แต่ว่าจะร้องเพลงคำยินดีให้นะ
จะร้องให้แต่ว่าวานบอกล่วงหน้านิดนึงถ้าไม่เชื่อลองไปฟังเสียงเธอกันค่ะ
ตามนั้นเลย เราก็เป็นแฟนคลับที่คอยอยู่ห่างๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็เห็นแล้วแหละว่าเป็นกระแสการ
ค่ะ
เราก็คอยดูว่าจะเป็นจริงหรือเปล่า เราก็เชียร์เพราะเราก็รู้สึกว่า เก้าน่าจะเป็นสเปคพี่เกดอะไรอย่างเงี้ย น่าจะแบบถูกต้องทุกข้อ แล้วก็แต่เราไม่รู้อะไรเขาลึกๆข้างในอะสิ แต่เราก็เชียร์เหมือนที่แฟนคลับเขาเชียร์กันนี่แหละ ก็ support เรารู้สึกว่าคนนี้ได้
อา
นี่พูดเหมือนแม่ พูดเหมือนเราเป็นแม่เขา
อาแล้วแบบความรู้สึกเราล่ะเราก็เตาะพี่เกรทมาอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ แต่เราไม่ได้แบบจริงจังไงเนี่ยแหละค่ะ คนที่มันเตาะเสียงดังเนี่ยมันก็จะแค่แบบเตาะเฉยๆเงียบๆนะ เขาดูเงียบๆนะคู่เนี้ยฉันว่ามีอะไร
อ้าว
ฉันว่ามีกลิ่น แต่ว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยข้างในนะ แต่ว่าฉันว่ามีกลิ่น
อา
ใกล้แล้วนะ ตอนนี้ต้องเริ่มซ้อมแล้วนะ คือก็อยากจะบอกพี่เกว่าพี่เกถ้าเกิดว่า จะเปิดตัวยังไงก็บอกก่อนสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหมนี่จะได้ซ้อมเสียง จะได้แบบร้องเลยในวันนั้น
ร้องเพลงอะไรคะน้อง
ขอให้ความรักเนี่ยมีแต่ความสุขใจ แล้วหน้าเป็นอย่างนี้ นี่ <laughs> ขนมต้มติดฟันหรือเปล่าเนี่ย เราโอเค เรารู้ว่าพี่เขาเป็นพี่ชายอยู่แล้ว เรากับพี่เขาก็แบบเป็นพี่น้องกันคือชัดเจนในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย และด้วยความที่พี่เขาก็ไม่ได้คิดอะไร เราก็รู้สึกว่าพี่เขาไม่ได้คิดอะไรเป็นพี่น้องกันจริง ๆ เราเลยกล้าที่จะเตาะ ถ้าสมมติเขาคิดอะไรกับเราจริง ๆ เราก็อาจจะไม่กล้าขนาดนี้
โอเค ชอบมากที่ร้องเพลงแล้วก็เปิดหน้ากากให้ดูนิดนึงว่าแต่ข้างในยิ้มอย่างนี้นะคะ
เออยิ้มแบบนี้
ยิ้มแบบว่า
ก็คือยินดีแต่ว่ายินดีแบบยิ้มเจื่อนตาจิกนิดนึงแต่ก็ยินดีด้วยนะคะ
ครับผม ถ้ายังไงก็ฝากพี่เกรทนะครับว่าจะมีข่าวยังไงหรือก็แสดงแจ้งข่าวให้แจ็คกี้รู้หน่อย
วานบอกกันนิดนึงวานบอกล่วงหน้ากันนิดนึงนะคะในเรื่องนี้นะ
ครับ
อ่ะขยับมาที่ความน่ายินดีจริงต้องยินดีจริง
ยินดีล่วงหน้าเลย
ยินดีล่วงหน้าเลยสำหรับว่าที่บ่าวสาวนะคะก็คือพี่หญิงรัฐานะคะกับคุณตุลตุลยเทพจริงๆคู่นี้เนี่ยเขาจัดงานมั่นกันไปแล้วนะ
ครับผม
แบบเรียบง่ายนะคะแต่ว่า
เขาขอแต่งงานกันมา2 ปีแล้วเนาะ
ใช่2 ปีแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้จัดงานสักทีเพราะว่าด้วยเรื่องราวของโควิด -19 อะไรใดๆนั่นแหละตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยมีวันแล้วนะคะก็คือ19 พฤษภาคมนี้แต่งแน่นอนจ้า
นี่พี่หญิงบอกว่าตอนนี้เตรียมงานไป 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับที่กังวลตอนนี้กังวลอยู่เรื่องเดียวเลยก็คือรายชื่อแขกคือโรงแรมเนี่ยเขาสามารถรับแขกได้400คนแต่เชื่อ่ว่าโอ้โหทั้งฝั่งพี่หญิงฝั่งพี่ตุลเนี่ยแขกน่าจะต้องมาเยอะกว่านั้นแน่ๆ
ใช เขาบอกว่าไม่ว่ายังไงก็ต้องจัดแล้วแหละเพราะว่าเงินมัดจำโรงแรมเขาไม่คืนแล้วนะคะ
ครับ
ส่วนชุดเจ้าสาวเนี่ยเตรียมไว้แล้วประมาณ5ชุดด้วยกันนะ
อือหือ
ชุดแรกคืองานเช้า
ครับ
1รดน้ำสังอีก1แถลงข่าวอีก
โอ้โห
1 งานเลี้ยงอีก1แล้วก็ after party อีก1ไปเลยค่ะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย
นี่
ยังตัดไม่เสร็จนะแค่บอกได้เลยว่าแต่ละชุดเนี่ยจะมีธีมเกี่ยวข้องกับดิสนีย์ก็คือธีมเดียวกันเลยกับชุดพรีเวดดิ้งที่ถ่ายรูปไปก่อนหน้านี้นั่นแหละค่ะ
นี่ คือถ้าเป็นแฟนคลับของพี่หญิงอยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้เพราะพี่หญิงก็ชอบคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของดิสนีย์มากๆนะฮะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นพี่หญิงบอกว่าช่วงนี้ไม่ได้เข้าคอร์สเจ้าสาวเลยนะครับผมเพราะว่าไม่มีเวลาแต่ก็พยายามออกกำลังกายทุกวันนะครับส่วนว่าที่เจ้าบ่าวพี่ตุลถ้าใครติดตามรู้ว่าทั้งสองคนนี้แข่งทั้งวิ่งมาราธอนแข่งทั้งไตรกีฬาเจ้าบ่าวพี่ตุลเนี่ยเขาบอกว่าเขาขออนุญาตไปแข่งไตรกีฬานะพี่หญิงไม่ห้ามด้วยนะ เออ บอกว่าอ้าวถ้าอยากหน้าเทาวันแต่งงานก็เออได้อ้าว
ก็ไปเลย ก็ได้ก็ไปเลยนะคะส่วนหลายๆคนจับตามองว่าเอ๊ะทำไมดูท้องป่องๆอะไรแบบนี้
อืม
พี่หญิงก็บอกว่าเนี่ยยังไม่ได้ท้องนะที่เห็นท้องป่องวันนั้นมันเช้าอยู่แล้วก็คือวันนั้นอะอ้วน
ครับผม อ๋อ อา
ภาพนี้ที่หลายคนจับตามองนะคะคนก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือว่าจะมีข่าวดีแล้วเพราะดูแบบป่องๆเล็กๆพุงน้อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ
มีหน้าท้องเออ ครับผม แล้วพี่หญิงว่าไงครับ
ก็บอกว่า confirm ยังไม่ได้ท้องนะคะแค่อ้วนนะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงเขา confirm เรื่องนี้กันค่ะ
เราแค่อ้วนนะคะ ตอนนั้นเราแค่อ้วนหรือเราอาจจะแบบเช้าอยู่อะไรเงี้ยการขับถ่ายเรายังไม่ค่อยมา
งงไหมคะมีข่าวนี้เกิดขึ้นมา
มีตลอดเลยใช่เพราะหญิงเป็นคนถ้าหญิงกินแป้งนิดนึงหญิงเป็นกรุ๊ปบีอะค่ะเลือดกรุ๊ปบีถ้าวันไหนกินขนมปังอะท้องจะป่องเลยก็มีงงๆกันอยู่บ้างบางเดือนที่แบบแบบเอ๊ะมาไหมไม่มาอะไรเงี้ยก็มีใช่ค่ะแต่ว่าก็ไม่มา
อา แสดงว่าต้องอย่างชุดก็ต้องเลือกใส่เหมือนกันเพราะว่ามันก็เป็นที่จับตามองคนในช่วงนี้
ใช่ใช่หลังๆก็เลยรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวจะพยายามดูแลตัวเองแล้วเพราะว่าจังหวะมันมีคลิปหนึ่งที่เต้นอยู่กับเบลอะเป็นจังหวะหายใจเข้าพอดี
อา พืบ <laughs>
แล้วจังหวะอื่นที่แบบหันข้างหรืออะไรแล้วแบนเขาไม่เอานะเขาก็แคปตอนที่
อา ช็อตนั้นเลย
แม่ก็เห็นบนทุกที่สะกิดตลอดถามตลอดแต่ว่ามันทุกอย่างมันเป็นเรื่องแบบ
อืม
เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะกำหนดได้ด้วยตัวเองมันกำหนดได้ด้วยวิทยาศาสตร์แหละแต่ว่าณตอนนี้เราก็ยังไม่อยากให้ไปถึงวิทยาศาสตร์แม่เคยไปบนที่พระธาตุดอยคำ
อืม อืม
บนว่าจะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นแล้วก็เดี๋ยวให้หญิงมาลำโดยไม่บอกหญิง <laughs> แล้วแบบพอเขาได้ใช่ป่ะเขาแบบหญิงไปเชียงใหม่กัน
อะป๊ะเทงป๊ะนะ
ไปทำไมอ่ะอะไรเงี้ยแม่จ้างนางรำมาเดี๋ยวไปรำที่วัดดอยคำ <laughs> โอเคพอไปถึงปุ๊บหญิงออกไปรำ
เออแม่น้อยไปบนแล้วก็ไม่ถามลูกสาวก่อนเลยเอ
<laughs> บนให้ก่อนบนให้ก่อนเลยนะก็
อ ครับผมแต่ก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าสำหรับพี่หญิงและพี่ตุลนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องแสดงความยินดีเหมือนกันนะคะกับคู่เพื่อนซีคู่นี้
ครับ นี่ชมพู่ทันสีตานะฮะกับพี่เป็กกี้ศรีธัญญาคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเมื่อก่อนก็สนิทกันมากเลยแต่ว่าเคยมีปัญหาคือเป็นเรื่องของคนอื่นนี่แหละเป็นความเข้าใจผิดนะฮะก็เลยทำให้ไม่ซี้กันเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะซึ่งพี่ชมพู่นะคะก็เปิดใจกับทางเรานะบอกว่าจริงๆแล้วว่ากับพี่เป็กกี้เนี่ยสนิทกันมากว่า10
ครับ
ปีแล้วจริงก่อนหน้านี้เนี่ยไปไหนไปกันนะไปนอนค้างด้วยกันไปต่างจังหวัดด้วยกันไปช้อปปิ้งด้วยกันช่วง2
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้หนีหน้าหายไปไหนยังคงทำงานพิธีกรยังเจอกันอยู่ก็ยังถามสารทุกข์สุขดิบนะคะยังห่วงใยกันนั่นแหละแต่ก็ต้องบอกตรงๆว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบ
ครับผม ไม่ได้ซี้กันเหมือนเดิม
กลับไปสนิทกันเหมือนเดิมอะไรแบบนี
เออ ครั้บผมแต่ว่าล่าสุดเองเนี่ยก็ได้กอดคอเคลียร์ใจกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าทุกเรื่องที่ผ่านมาตอนนี้เข้าใจกันดีแล้วคราวนี้กลับมาทำงานร่วมกันเนี่ยคนเขาบอกว่าถ้าไปออกรายการด้วยกันหรือว่ามีช่วงเวลาไหนที่สามารถเมาส์กันได้อ่ะเมาส์มอยกันสุดฤทธิ์ความสัมพันธ์กลับมากระชับแน่นแฟ้นคืนดีกันเหมือนเดิม
นั่นเองนะ ค่ะ นี่ ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่ชมพู่เล่าเรื่องนี้กันค่ะ
เราก็คาใจนะเพราะว่า เราต่างคนอย่างที่บอกก่อนที่จะเคลียร์เรารู้สึกว่ามันมีอะไรติดอยู่ในใจไม่รู้มองตาแล้วเนี่ยรู้สึกแบบ มันมีเรื่องนี้คาอยู่ทำให้เราไม่สามารถแบบมันแน่นกันเหมือนเดิมอะด้วยความเข้าใจผิดของเราทั้งคู่อะไรอย่างนี้แหละแต่พอวันนึงพอจังหวะมันได้วันนั้นที่เขาไปเซอร์ไพรส์ที่บ้านเราแล้วก็ เหมือนบรรยากาศมันได้มันสนุกมันก็เลยแบบลองคุยสิมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเราวะ ไอ้บรรยากาศแบบนี้มันหายไปไหนอะความเป็นเพื่อนรักกันขนาดนี้มันไปไหนอะไรเงี้ยพอมันได้เคลียร์มันก็โฮร้องไห้ก็ไม่มีอะไรเลยอะต่างคนต่างรู้สึกแบบรู้สึกกันไปเอง
เรื่องมันเกิดจากอะไร
บอกไม่ได้ ช่างมันเถอะมันไม่ใช่เรื่องมาจากเราสองคนด้วยแหละมันก็เป็นเรื่องที่ มันอาจจะไปได้ยินอะไรเข้าหูมาได้ทำให้เข้าใจผิดว่าเฮ้ย มันมาจากเราหรือเปล่าหรือว่า เรา ไม่พอใจกันและกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบางเหตุการณ์ที่มันทำให้รู้สึกไม่ค่อยดี
ให้เพื่อนคนดีคนเดิมกลับมา
ใช่จริงๆเขาก็ดีเขาก็เป็นคนเดิมของเขาแต่มันแค่อย่างที่บอกมันมีสิ่งที่ทำให้เข้าใจผิดกันอยู่แค่นั้นเองแต่พอมันเคลียร์แล้วมันก็โล่งสบาย
นี่เคลียร์กันเรียบร้อยรักกันเหมือนเดิม
อืม ค่ะ อาจจะแบบว่ามีผิดใจกันเล็กน้อยแต่ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะคะ
ครับผม
อืม
คราวนี้มาถึงหนุ่มหล่อขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะคนนี้ของเรานะครับน้องมาร์ชจุฑาวุฒินั่นเองล่าสุดเองเนี่ยก็ถือว่าประกาศบอกสื่อเรียบร้อยแล้วว่าตอนนี้ไม่โสดแล้วนะจ๊ะ
หัวใจไม่ว่างแล้วเหรอ
หัวใจไม่ว่างแล้วจ้า
อู้ตายแล้วมีคนครอบครองแล้วนะคะก็บอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นสาวนอกวงการที่ก็ศึกษากันมาสักพักหนึ่งนะแต่ว่าก็ตัดสินใจว่าจะประกาศบอกสื่อเลยว่าตอนนี้ไม่โสดแล้วนะเพราะว่าสาวคนนี้เนี่ยถือว่าเข้าใจรูปแบบการทำงานในวงการบันเทิงของมาร์ชเป็นอย่างดีนะคะอย่างเล่นบทเลิฟซีนอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องอนุญาตไม่ต้องขออนุญาตด้วย
เขาเข้าใจ
เขาเข้าใจ
นะฮะคือที่ผ่านมาเนี่ยน้องมาร์ชเขาก็อาจจะมีข่าวว่าอาจจะมีข่าวคบกับสาวในวงการมาซะส่วนใหญ่แต่สำหรับคนนอกวงการน้องมาร์ชบอกว่าจริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นนะครับถึงว่าจะประกาศออกสื่อว่าไม่โสดแล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวโพสต์รูปลงโซเชียลโพสต์รูปคู่อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าน้องมาร์ชบอกว่าใช้ชีวิตปกติเลยก็คือไปไหนมาไหนด้วยกันถ้าไปเจอในที่ปกติเนี่ยเขามาขอถ่ายรูปได้
อืม อืม อา ได้เลย
สบายๆไม่ได้ปิดอะไร
แค่ไม่ได้โพสต์รูปลง Instagram หรือโลกโซเชียลของตัวเองละกันว่าอย่างนั้นเถอะนะคะส่วนเพื่อนสนิทอย่างสาวใบเฟิร์นพิมชนกล่ะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีนักข่าวไปสัมภาษณ์เธอก็บอกว่าไม่รู้
ครับผม ผมดู
ไม่รู้
พีทกีกี
เออคุณพี่
แล้วใบเฟิร์นถามพีทกีกีประมาณว่าอ้าวแล้วทำไมพีทกีกีรู้แล้วทำไมใบเฟิร์นยังไม่รู้
แล้วทำไมใบเฟิร์นไม่รู้ งานนี้นะคะหนุ่มมาร์ชก็เคลียร์ว่าตอนนี้ ใบเฟิร์นรู้แล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่รู้จริงๆคือต่อให้มีการคบกับใครอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะเป็นการบอกเพื่อนเฉยๆว่าเอ้ยเนี่ยคบกับคนนี้นะไม่ได้ขอให้เพื่อนสแกนแต่อย่างใดก็เลยอาจจะรู้ช้ากว่าคนอื่นเล็กน้อยแค่นั้นเองค่
ใช่ ครับ
เหมือนเหวี่ยงกันมาเจอกันแหละครับ
อา
แบบบังเอิญแล้ว <laughs> ไม่ใช่เหวี่ยงแบบเหมือนโคจรมาเจอกันอะไรเงี้ยแบบบังเอิญอ้อมๆหน่อย
อา เจอแล้วใช่เลยไหมคะ
ก็ คลิกครับคลิกกัน
อา
ก็ค่อยๆตอนนี้ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆครับ
ค่ะเขาน่ารักยังไงคะ
ก็มีความ ใส่ใจ
อืม
เหมือนเข้าใจกันด้วยที่ทำงานคนละสายกันแต่ว่า ต่างฝ่ายต่างเรียนรู้แล้วก็เหมือนพยายามเข้าใจ ธรรมชาติงานของอีกฝ่ายเขาค่อนข้างเข้าใจธรรมชาติอยู่แล้วนะครับว่าแบบมันเป็นเรื่องการแสดงอะไรเงี้ยเราก็แยกแยะเขาก็แยกแยะได้อยู่แล้ว เขาก็แซวไปเรื่อย
อา
ก็ไม่รู้แหละไม่รู้
อืม
เคยเห็นเนาะครับ
แล้วเขาเคยเจอกันไหม
<laughs> เคยเห็นรูปเคยเห็นรูปครับ
อืม
ใช่ครับ
อะไรทำให้รู้สึกว่าเราต้องบอกเพื่อนบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เพื่อนสนิทเนาะเพื่อนสนิท
อืม
ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าอะไรยังไงอัปเดตชีวิตปกติอยู่แล้วครับ
อา ไม่ได้ให้เขาช่วยเช็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
อา
เนี่ยดูสิใบเฟิร์นก็ไม่รู้เราก็เจอกับน้องมาร์ท
แล้วคุณรู้ไหม
ผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้ยไม่มีพิรุธเลย
เจอมาร์ทก็ไม่เล่าอ่ะ เอาไปเปิดซอยเมาส์มอยกันดีกว่า
ไปซอยเมาท์มอยกันดีกว่านะคะตอนนี้เนี่ยวันนี้เรามีเรื่องราวสำหรับคอซีรีส์ห้ามพลาดเลยรวมไปถึงเพลงเพราะๆด้วยค่ะ
ครับผม
เมามอย หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ลองเปิดใจกันสักทีดีไหม
สองสาววง HERS จากค่าย What The Duck ขอพักเพลงเศร้าๆเหงาๆ มาเติมความสดใสด้วยซิงเกิลใหม่ It's a Match ที่มีจังหวะให้โยกตามเบาๆ ยิ่งถ้าใครอยู่ในห้วงรักรับรองอินตามไปด้วย หาฟังสิจ๊ะรออะไร
จัดไปค่ะ
ยกแก๊งมาบู๊เอ้ย มาบอกผลงานดีๆ มาเฟียเดอะซีรีส์ปืนกลและคนเพี้ยนนำแสดงโดยผู้พันเบิร์ดทันธนากรและหนุ่มหล่อจุงอาเชน เรื่องราวสุดมันเอฟเฟกต์ฉากและลีลาแอคชั่นที่ทุ่มงบสูงถึง 45 ล้านบาท นอกจากนี้ยังเตรียมฉายคอซีรีส์ได้ชมอีกหลายประเทศ แต่สำหรับแฟนๆชาวไทยหาชมได้แล้วจ้า
อุ๊ยเลิศ
เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ